ที่เราทำมา ถ้าเรารู้ยอมรับและแก้ไขกรรมทำแท้ง นั้นเป็นสิ่งที่เราแคลงใจอยู่ในใจเรา ทำให้เราทุกข์ใจอยู่อย่างนั้น ทำให้เราไม่พ้นจากบ่วงกรรม เพราะฉะนั้นจงรับความที่เราต้องเกิดขึ้นกับชีวิตเราด้วยความจริง หนีสิ่งนี้ไม่ได้ ยาต้องการให้รู้ว่า พระมารดา พระแม่อุมา พระแม่ลักษมี พระแม่สรัสวดี องค์เทพเทวาที่อยู่ในตัวเรา อยากให้เราก้าวพ้นด้วยผลแห่งกรรมดี สิ่งที่เราทำไปแล้วจงยอมรับและกลับตัวกลับใจ แล้วจะเปลี่ยนแปลงจิตแห่งความดีเกิดขึ้น ดวงจิตนั้นจะเปิดทางให้เรามีความสุข เข้าใจแล้วนะ อัมบตุยิส อาบตุกามะเต ทิ้งเอาความทุกข์ไป ทิ้งเอาสิ่งไม่ดีออกไป ทิ้งเอาความเป็นขยะในใจออกไป ความชั่ว ความที่เราไม่พอใจ ความที่เราเห็นผิด หรือสิ่งที่เราเก็บเอามาเป็นขยะในใจเรา สิ่งที่คนนินทาว่าร้ายเรา และเราเอามาเฝ้าพิจารณา ทำให้เรารู้สึกเสียใจทุกข์ใจ ช้ำใจ เพราะอะไร เราไปเก็บมาใส่ใจ เข้าใจไหมลูก เอามันออกไปนะ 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 เข้าใจนะ จงเอามันออกไป ตามนี้การที่มานี่วันนี้ อุมากาลี อุมาดูกา ทุกภาคทุกปาง ยานในทุกคนมารับพลังกายของแต่ละบุคคล ขอให้หนุนนำความดีจงปรากฏและเรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในความจริง และยอมรับผิดในสิ่งที่เราอาจจะผิดพลาด กาย วาจา ใจ ถ้าเรารู้ได้ยอมรับได้ คำว่าให้อภัยเกิดขึ้น กับทุกคน เข้าใจนะ เปิดใจและให้ใจทุกอย่างจะผ่านไปได้ สาธุโอมบะเก